ที่กำลังติดตามทั้งเก่าทั้งใหม่แล้วครับ ปรบมือดังๆมาร่วมมือกันหน่อยนะ FC แฟนช่อง นะครับจากคอมเมนต์นะฮะปู่เยี่ยมแยกได้2กลุ่มนะฮะ FC ที่เข้าชมนะ กลุ่มที่1ต้องการเห็นตัวเลขหน่วย10ร้อย เลขวิ่งหรือว่าเลข วิ่งปู่เยี่ยมวิ่งตัวไหน เข้าคู่ได้ตัวไหนพระเอกตัวไหน นะ กลุ่มที่2นะต้องการเห็นสูตรของปู่เยี่ยมว่า ทำไมมหัศจรรย์ ง่ายง่ายไม่ยาก แต่เข้าปังปังถ้าเข้าใจ ปู่เยี่ยมใช้ตรรกะอะไรในการคิด นะครับข้อสังเกตเท่านั้นเองไม่มีอะไรนะครับเราต้องเป็นนักสังเกตการณ์นะฮะ เหมือน คนดูดาวนะหรือว่าเหมือนอะไรล่ะนักสังเกตการณ์นะฮะ คอยดูแลความเคลื่อนไหว สิ่งผิดปกติ สิ่งแวดล้อม ตัวเลขก็มี10ตัวนะปู่เยี่ยมบอกว่ามันมี10มิติ อ่ะตามชมครับ FC ขอมาเมื่อคืนนี้ ปู่เยี่ยมอยากเห็นหน้า มิสเตอร์วายจังเป็นอย่างไรว่างั้น อ้าวมิสเตอร์วายนะครับหน้าตาก็อย่างนี้แหละครับผมนี่มิสเตอร์วายนะ เป็นอักษรตัวหนึ่งในพยัญชนะภาษาอังกฤษนะครับ wise wise <laughs> Y นี่มันแปลว่าอะไร Y Y Y มี2ตัวนะปู่เยี่ยมทำไว้2ตัวนะ Y ตัวผู้กับ Y ตัวเมียนะไว้คอยจับเลข แต่ว่าปู่เยี่ยมก็มีแนวทางการตั้งตัวเลขนะทำมา10กว่างวดนะมีคนได้จากมิสเตอร์วายเนี่ยหลายล้านนะ FC นครพนมคนหนึ่งได้ งวด750นะแต่นานแล้วแหละ มันชี้750เลยนะครับได้ปั้งเลยนะฮะ700,000โทรมาบอก เขาก็ขอบคุณนะปู่เยี่ยมก็ขอบคุณที่ชม <laughs> ที่เชื่อถือนะ บางคนก็เม้นว่าไม่เชื่อไม่ออกว่างั้น คนนั้นไม่ได้ตังค์แต่คน หลับหูหลับตา อย่างเดียวนี่ได้ตังค์ <laughs> ตามชมครับผม ปู่เยี่ยมตั้งไว้แล้วตั้งไว้แล้วเอ้า ผู้ใดละมาวางเลข472กันเนี่ยบาทนะ ขึ้นมาแต่ยามเหิงอีพอ472งวดใดล่ะอีพอ งวดนี้วะ จักงวดนี้หรืองวดหน้าจักงวดใดเอาเก็บบอกซะก่อนเขาจะทำงานกันนะฮะ เรามาดูนะมิสเตอร์วายมิสเตอร์วายเขียนอย่างไรเขียนอย่างไรนะ ปู่เยี่ยมจะ เมื่อกี้เอียงนะแหม พูดแต่กับ742เรามาดูงวด594นะ จุดสตาร์ทที่เลข4นะฮะ จุดนี้นะเลข4ยิงตัวแรกเลยนะ ถ้านับลงข้างล่างก็เป็นรหัส375แล้วฮะ37 369แล้วครับ470นี่เข้ารหัสนะฮะ581692แต่ถ้านับไปอย่างนี้ก็นับเรียงแล้ว4 5 6 7 8 9 0 1 2เลขจะขาดไปหนึ่งตัวครับตัวไหนครับ ต่อจาก2ก็คือ3เนี่ยเลขที่มันขาดถ้ามันมาล่ะอยู่ในนี้เนี่ย มันจึงไม่มีเลขนะ482เห็นไหมเห็น482ไหม ถ้าหากว่า ปู่เยี่ยมว่าเลื่อนไปตัวหนึ่งมันก็เป็น83นะตัวนี้ก็เลื่อนขึ้นตัวหนึ่ง ไม่583ก็683ปู่เยี่ยมก็เลยจับเลขได้583ที่เข้าตรงๆนะครับผม อ่ะเรามาดูว่า เลข83นะมันจะตรงประเด็นของมันไหมนะ ท่านจะสังเกตเห็นว่า ไม่มีนะ461 762ไม่มี502 520ไม่มี409ไม่มีเลขที่มันออกแล้วนะฮะ อ่ะ ในเมื่อไม่มีอย่างนี้ปู่เยี่ยมทำยังไงต่อไปนะครับปู่เยี่ยมก็เพิ่มตัวเลขลงไปอีกตัวหนึ่ง นะฮะนับเลี้ยงเลยนะจะแยกคนละสีนะ เพื่อให้ FC ไม่ปนกันนะ อ่ะ4 4นี่ก็ต่อเลยเลข5นะฮะ5นี่ก็เป็น6 6นี่ก็เป็น7 7นี่ก็เป็น8 8นี่ก็เป็น9 9นี่ก็เป็น0 0นี่ก็เป็น1 1ก็เป็น2 2ก็เป็น3เราจะได้ตัวเลขใหม่กับตัวเลขเก่านะที่เราเขียน ตัวเลขเก่าที่เราเขียนก็คือ4ใช่ไหม สีน้ำเงินนะแทนด้วยสีน้ำเงินเหมือนกันหมด5เป็นตัวเลขใหม่ที่เขียนลงไปแทนด้วยสีน้ำเงิน เรามาดูว่า งวด94นะเลขจะถึง5ไหมนะฮะ มิสเตอร์วายชี้ถึง5ไหมนะฮะ8อย่างนี้หมุนอย่างนี้83อยู่ตรงไหนคอยดูนะไม่มีนะไม่มี83หมุนมาอย่างนี้ ก็ไม่มี83หมุนมาอย่างนี้ ก็ยังไม่มี83นะถ้าหมุนมาอย่างนี้FC แฟนช่องเห็นหรือยังนะครับว่า ตัวเลขที่มันมาอยู่จุดนี้678นะ678แล้วก็23มิสเตอร์วายชี้บ่งอย่างนี้นะเราก็เขียนตัวเลขลงไปเลยนะ เป็นอย่างนี้นะครับผม เขียนลงไว้เลยว่า594เลขที่มาเท่ากับ678ขีดเส้นใต้ไว้มันจะมาคู่กับ23นะครับผม มันมี83ไหมมีนี่เห็นไหม83มี ทีนี้นี่เห็นไหม678กับ23มันจะมามันก็ออก83นะครับผม เอา7 นาทีไปแล้วนะไวจังนะครับผม ต่อไปเรามาตามมาดูอีกนะว่างวด583จะไปที่ทางไหนนะ เราก็เขียนตัวเลขลงไป สตาร์ทที่3นะ3 4 5 6 7 8 9 0 1นะ เลขงวดนี้นะ ท่านเห็น371ไหม371 37เลื่อนไปอีกตัวหนึ่งเป็นอะไรเลื่อนไปอีกตัวหนึ่งเป็นอะไรนะระวังจุดนี้นะครับผม เรามิสเตอร์วายจับนะฮะ ตัวเลขที่เราชอบจะมีไหม941 389 350 561ไม่มีใครทราบนะครับผม เราลองเขียนตัวเลขลงอีกนะครับผม ชั้นที่2 3แล้วก็4 4แล้วก็5 5แล้วก็6 6แล้วก็7 7แล้วก็8 8แล้วก็9 9แล้วก็0 0แล้วก็1 1แล้วก็2เราได้ตัวเลขครบจำนวนพอดีนะ เราก็สามารถนำมิสเตอร์วายเนี่ยไปจับได้นะฮะ ประกบ4 5มาใส่90มาใส่12ประกบ3 4มาใส่89นะ90 89ทำนองมันจะอยู่ด้วยกันนะเอา3 4ใส่89ตัวนี้3 4 5 6 0 1ประกบใส่กันนะฮะ เรามาดูว่า มิสเตอร์วายชี้ที่ตัวไหนนะครับผม เทียบกันดูเทียบกันดู FC แฟนช่องนะฮะ งวดที่แล้ว594เห็น83เห็นไหมเห็นไหม83ตรงนี้86 87 82 83เลข4ชุดนะเข้าที่83 7กับ8เลขที่จะมานะเอางวดนี้6กับ7เลขที่จะมานะถ้าจับเลขจากตัวนี้ เราก็จะได้ที่583เราก็นำตัวเลขฝั่งมิสเตอร์วายนี่มาเขียนนะฮะ เขียนลงไปนะฮะ งวด594นะเขียน67823เลข23ก็วิ่งไปหา678นะออกที่83มางวดนี้583ก็จะได้ที่567 12วิ่งใส่567นะครับผม อ้าว ปู่เยี่ยมหมดเวลาแล้วนะครับผมนะครับหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว เทียบเคียงให้ดู2งวดนะฮะ ตัวเลขที่จะมานะ678ใส่23ออก83นะตรงช่องนี้มาช่องนี้นะ เอางวดนี้ช่องนี้67ช่องนี้56ช่องนี้12นะ567ตั้งไว้เอา12ไว้ใส่เลขจะมาตัวไหน ในชุดอยากเห็นหน้ามิสเตอร์วายเด้นะครับผม <laughs> ฝากให้ FC แฟนช่องละครับน้องใหม่คุณเหมียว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  คุณเหมียวกทมนะฮะ ลองนำตัวเลข จากมิสเตอร์วาย ในงวดนี้นะฮะ จะมาที่472ได้ไหมนะฮะ ไม่มีคำใครตอบได้นะครับผมเรารอพิสูจน์กันในงวดวันที่1 กันยา 2565ครับผมปู่เยี่ยมอำลาพาจากแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้ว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 